Prepare to turn right.
โอ้ ยอาจจะที่มันในนะเพราะว่า
เต่าหดหัว เต่าหดหัวหนาวเกินไป เต่าหดหัว
ต้องถอยก่อน
โอ้นั่นบรรยากาศสบาย
มันน่าจะหมายถึงว่า รถไฟเขียว
เต่าหดหัวสองตัวจูบกัน
ใช่แล้ว 12 11
เต่าหด หัวสองตัวจูบกัน หวัดดีหวัดดี
ไป
หวัดดีนะพี่น้องหวัดดีนะพี่น้อง หวัดดีนะพี่น้อง หวัดดี หวัดดีนะพี่น้องหวัดดีนะพี่น้อง
อ๋อ
หวัดดี หวัดดีนะพี่น้องหวัดดีนะพี่น้อง
ทางเข้า
หวัดดี
มันแวว
หวัดดีนะพี่น้องหวัดดีนะพี่น้องหวัดดี
นี่คือที่สุดแล้ว
แล้วมันตึกที่สลา
หวัดดี
เรายัง
Please turn right in 400 meters.
ระวัง อ๋อ
มันจะกลับกันยังไงวะเนี่ย
ลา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 
จอดรอดอ่ะ
โอ้กับน้ำสายใครมาแล้ว โอ้กับน้ำสายใครเปิด
หันนั่น
โอ้กับน้ำสาย กุมที่กลับกลับบัลบัลเลโกบา ชีโกบัลบัล เฮ้ เต่าหดหัวมีตาอยู่นะ มองมั่วซั่วตะลัวตัวปัว เต่าหดหัวมีตาอยู่นะ
ลุงเดชว่าผิดกฎหมาย
Right turn
มันเป็น
ahead.
ผิดถ้าตำรวจเห็น
แบบนี้ที่แบบนี้ผิดอ่ะ
เอ๊ะมันก็บ่เลี้ยวขวาป่ะ
แบบนี้ผิดมันบอลุงเดช
อืมสามแยกสามแยกข้างหน้า
ลุงเดชแบบนี้ผิดสิ
ยังไม่ถึงแยก
Turn right.
ลุงเดชแบบที่ลุงเดชที่มันผิดสิ
นั่นมาเหรอ
ที่ยังไงมันคือผิดวะ
เดี๋ยว
โอ้โห
น่าจะตรงนี้แหละเดี๋ยว
ซ้ายว่างโอ้โห ขวาไม่ว่าง ซ้ายว่าง จอด
Approaching the speed is
อโซเด
300 yen.
ลุงเดชแล้วเขาสิถูกจับบ่
300 yen.
ลุงเดชเขาสิถูกจับบ่นี่
No.
ทำไมอ่ะ
ตอนลุงเดชนี่เสร็จ โอ้นี่ไอ้บอลไปเล่นนี่ก็ได้นี่
โอ้ย
โอ้โห ใจเด็กๆ
เขาให้เรียนอยู่ติ
Amazing.
I'm sorry.
ตรงเนี้ยเขาให้เรียนอยู่ติตรงเด็ก
ไม่ต้องเสียเงินค่าเขาด้วย
ว้าว
ไปนั่งไกลจัง
โลกบัวบาง
บ่ายแล้ว
เขามีบริการรถอันนี้ไถ
ของบ้านไผบ้านมันแล้ว
แสดงว่านี่เราไถ
รับจ้างแล้วแม่กำนันมาคักเลย
ถ้ากูไม่เห็นฟ้านี่กูแรง
เอ้ยไอ้นี่สายมือมันเป็นรถอหย่าง มันต้องมีของเล่นแน่นอนเลย
อ๋อ รถที่ยั่วอย่างนี้
snowmobile
เออ
ที่ลุงเหล่ไปขี่มา